ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพ นะ สัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงขร สุขทุกวัน สัพเพ ปุคคลา มานุสสา มารวมกัน ผิดใจ โทษมหันต์ อภัยกัน มีเมตตา ภุมม เทวดา ทุกพื้นที่ พสุธา สัพเพ ปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป สัตว์ทั้งหลายผู้ผูกเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวิน สัพเพ หรือปีศาจ ผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาริน บ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอ้นขาว ของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ท ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย
หากชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชอบธัมของยายด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ